กราบสวัสดียามมื้อเช้าครับ พ้อกันคือเก่ากับช่องบ่าวฤทธิ์คนขายแรงครับพี่น้อง กลับมาฮอดที่มั่นหมายที่ทำงานแล้วครับ ที่ระยองครับพี่น้อง มาฮอดเที่ยงคืนเมื่อคืนนี่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อเช้าครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามบ่าวฤทธิ์ ช่องบ่าวฤทธิ์คนขายแรงนะเด้อ ช่องบ่าวฤทธิ์คนขายแรง นี่แหละครับ หม่องเฮ็ดงานครับเนี่ย มาตัดนี่แหละครับ มารื้อตัวนี้ครับ นี่เห็นบ่ นี่แหละครับ มาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำกัน หม่องเฮ็ดงานว่าเป็นจั่งใด เบิ่งกันครับ นี่แหละครับพี่น้อง หม่องเฮ็ดงานครับ เนี่ย พากันกางเต็นท์นอนครับพี่น้อง ทีมงานคนขายแรง พุ้นครับ อยู่พุ้นกลุ่มหนึ่ง นั่นแหละครับ เขาให้มารื้อนี่แหละครับ มันเป็นโรงงานเก่าครับ นะครับพี่น้อง รื้อเบิดเลยครับนี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติ อยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย กางเต็นท์ โอ้ ดังไฟผิงบ่ยาย เอาอันปิ้งเนื้อวางไว้อันเต็นท์ ซ้ำเอิ้นมดมานอนบ่ได้เบิดคืน
เคยเรือบ่
เออ มดตัวดำๆ นะ โอ้ย ตาย ตายว่ะ
ไอ้กลางคืนเคยดูนะ ยุงอ่ะ
เออ หลายบ่
หลาย ต้อง
เอาสิไปใส่นี่ เอาใส่เบ็ดไว้บ่ ใส่หม่องใด โอ้ นี่นะ หม่องป่าบอนนี่ นี่แหละครับ โอ้ หลายแฮงครับพี่น้องพุ้น จักสิเอาลงจั่งใดนี่พี่น้อง โอ้ ไปยามเบ็ดบ่
น่ะ อันนู้น
ไปไป คันสิไปยามเบ็ดไปเบิ่ง เบิ่งมันสิได้บ่ โอ้ โอ้ เขาเจ้านอนเฝ้าอยู่บ่ นี่แหละครับ ในหม่องเฮ็ดงานครับพี่น้อง นี่แหละ ตัดนี่แหละครับ มันเป็นโรงงานเก่า นี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ทีมงานพี่น้อง บน พากันผิงไฟอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ทีมงานบ่าวฤทธิ์คนขายแรงครับพี่น้อง ใส่เหยื่อหยังอ่ะ ขี้กระเดือน โอ้ มันเป็นตามีอยู่ดอก เพราะว่ามันบ่มีคนหา นี่อาบน้ำนี่บ่
บ่แล้ว
บ่แล้ว อาบในถัง
โอ้ อันนี้ถังใหญ่อะ โอ้ ไคอยู่
รถ อบต. มันลง
บ่ นึกว่าอาบในสานี่ บ่สิบ่คันพะโล้บ่
เขาบ่ให้อาบดอก ว่าน้ำสารเคมีหลาย
เพราะมันใกล้โรงงานเนี่ย มันเป็นโรงงานหยังวะนี่วะ
อันนี้เด้ กรองน้ำ
โอ้ รับกรองน้ำ
เป็นตะกิน
หมานบ่ บ่ ปกติ เป็นแต่บ่มีคนใส่นะ โอ้ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ทีมงานบ่าวเรือคนขายแรง ใส่เบ็ดว่าสิหมานบ่ ใส่ไปจักหลังล่ะ ฮะ โอ้ เข้าทางใดล่ะพวกล่ะ โอ้ย สวนพริกตัวนี้ แสดงว่าไอ้พระเจ้าปลูกผักปลูกอะไร
พูนข้างในสวนผัก
สวนพริก
แล้วมาหรือบ่
เป็นตาอันติดดีอยู่เนาะ มีคนกวนบ่ เขาเจ้าใส่ประจำมั้ง มาฮอดจักมื้อละเทะ สามมื้อ แต่เดียวสบายแล้ว เขามีคนเลี้ยงแล้วแต่เดียว เอา เราไปเอาเมียแล้วเด้ เออ เมียอยู่อำนาจ เว้ย พ้อกันทางเฟซนี่ล่ะ
สบายแล้ว
เออ ส่วนมากบ่มาดอก ข้อยมาเนี่ย
ไปเลี้ยงเขา
เขาเลี้ยง เขาเลี้ยงตัว เขาส่งเงินไปหาบ้าน ลงไปหาเนาะ โอ้ หลายเหล็กหลายเลยเนาะนี่เพิ่นพี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง
อันนี้เลดด้วยนี่
เลดบ่ โอ้เลดเบิด
ล้วนๆเลยเด้
เลดอยู่หนักบ่ล่ะ
โอ้เลดนานแล้ว
โอ้อันเลดนี่แพงกว่าเหล็กเด้นี่ นี่แหละครับเป็นโรงงานกรองน้ำครับ
ถังเขียวนั่นก็เลดด้วยน่ะ
อืม
พ่นสีน่ะ
ที่หลายๆน่ะ
เอาใส่อาบน้ำ
นี่แหละครับมาฮอดหม่องเหตุการณ์เหตุงานแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิลื้อเบิดนี่ห้วยมัน2 เดือนแล้วบ่ล่ะ
สอดปีใหม่แล้ว
ฮอดหลังปีใหม่พุ่นแหล้วเนาะ บ่กินเลยเนาะเบิ่งตัวนี้เบิ่ง
ใส่ข้างนอกนี่เด็กประโคใส่ข้างใน
ไปใส่หมู
ใส่หอยพ่อเลย แล้วก็ใส่แล้วก็นิ่มเลยใส่อยู่
บ่จักสิแล้วมีเป็นแต่มีเอียนหลายพันลือเนาะ
เขาก็ใส่ได้อยู่ครับโอ้โหมันใส่แบบ เฮ้ยข้างหลังนี่ก็
อันว่าอันเห็นบักเรียนว่าเขาบ่ให้ใส่รถ
เออ
บ่ใส่รถสิขึ้นจังไดสิขึ้นตัดจังไดคันบ่มีรถเครน
เพราะว่าถ้าเบิ่งอีกชุดหนึ่งมาตัดตามทางอีกชุดตัดเฮ็ดตามอีกชุดหนึ่งถ้าเบิ่งรถเขาก็อยากรู้กันมันสิตัดนี่
เว้ย
อยากรู้กันว่าทีมนั้น
เออที่มันสิเก่งส่ำใด
มันสิปีนตัดจังไดมัดเอาเชือกมัดคอไว้บ่ห้อยลงมาบ่แน่เซฟนี่
เสแม่นบ่ บ่กินเลยเนาะ
เรือแต่เมื่อคืน
ใส่ดูโพด
พวกอยู่นี่แล้วก็ใส่
แม่นนี่เบ็ดนี่เขาก็ให้มา
เออก็เขาใส่จนบ่ลองอ้อมไปทางผุนเนาะบ่ตอดบ่เตะเลยโอ้ย
มันอมเลยงูมันหลาย
บ่หมานครับพี่น้องบ่หมาน
งูมันหลายได้อยู่นี่เห็นงูเหลือมตัวใหญ่ ผมมีโอกาสย่าง
โอ้โรงงานใหญ่อยู่ครับพี่น้องเหล็กหลายร้อยตันอยู่ครับพี่น้อง ฮะ ข้างหลังเป็นหยัง อ๋อ
แท่งปูนแท่งนี่คือกันแหละแท่งเล็ก
เออก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเนาะสองบ่าวฤทธิ์คนขายแรงกับฝากคือเก่านะครับพี่น้องบ่าวฤทธิ์คนขายแรง คือเก่าคือเดิมฝาก FC ทุกคู่ทุกคน กดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องซอยหนุนให้แหน่พ่อมีกำลังใจสู่ต่อไป กับสองบ่าวฤทธิ์คนขายแรง ฝากติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ก่อนครับ